พี่น้องสวัสดีจ้าเช้านี้กับยายไทยไทยยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง ฟังเสียงเด้อพี่น้อง เห็นไหมได้ยินปะเพราะว่าน้ำแข็งอ่ะ มันหยดลงมาลงข้างล่าง มันก็จะกลายเป็นน้ำน้องได้ยินปะลมพัดอะไรพัดเขาก็จะเริ่มละลายแล้วพี่น้องละลายแล้วเขาตกลงมาก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้องดูดิ My God my God นะคะจากความสวยเมื่อกี้ที่ยายถ่ายให้ดูเนาะพี่น้องเนาะความเย็นอยู่ที่0 องศาพี่น้องนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้ ต้นไม้ก็จะเริ่มละลายพี่น้อง โอเคค่ะสวัสดีจ้า